สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะคะ วันนี้พ่อควานจะพาน้องลักกี้มา เอาล้อรถอีกล้อหนึ่งนะคะ ที่จมอยู่ในสระนะคะ ว่าจะได้ไหมเนาะวันนี้นะคะ นู่นมาแล้วนะคะ น้องลักกี้สาวสวยล้อรถของเรานะคะ มานู่นแล้วนะคะ วันนี้จะได้ไหมคะล้อเล็กนะคะ มาดูน้องลักกี้มาลุ้นด้วยกันนะคะ มาลุ้นด้วยกันนะคะนู่น
โอ้ยนี่
นู่นนะคะ รอบที่หนึ่งแล้วนะคะ งมรอบที่หนึ่งแล้วนะคะ น้องลักกี้นะคะ
โอ้ย
จะได้ไหมเนาะน้องลักกี้นะคะ
หายอีกแล้วล้อหาย
เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะ น้องลักกี้นะคะ
เออ
ระวังตกนะ <laughs> จะได้กินน้ำอีกนะพ่อควาน
เออ ยัดหน้าอยู่ถอยถอย ถอยนี่ เออ
เป็นอะไร ยังคิดไม่ออกเหรอ
เออเนี่ยแบบถอยถอยทำทีอะไรปิด
อ่า
ถอย ถอย
จะได้ไหมเนาะวันนี้
ถอย
สงสัยไม่ได้นะคะ วันนี้เพราะว่าล้อเล็กน้องล้อเล็กน้องลักกี้ไม่ไม่ชอบนะคะ
หาไม่เจอแล้ว ถอยดิ
จะเอาหรือไม่เอาน้องลักกี้จะเอาหรือไม่เอา เอาหรือไม่เอา เออ เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะ
โอ้ถอย ถอย
สงสัยน้องไม่งมเอานะคะ ไม่อยากได้นะคะ น้องลักกี้ไม่อยากได้ล้อที่หายนะคะ
ไม่อยากได้ไปแล้ว
เอาแค่สองล้อก็พอแล้วนะลูกเนาะ
มัน
จะไปอีก จะลงไปอีกเหรอ
อีกแล้ว
ลงไปอีก เอา ยังสงสัยไม่หาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ยังสงสัยไม่หาย เออ
โอ้ยไปแล้วครับไม่เจอครับ
ไม่เอาแล้ว
ไปแล้วไม่เจอ
เอาไม่เจอ ความพยายามไม่มีนะคะ น้องลักกี้นะคะ สงสัยไม่อยากได้ล้อล้อเล็กนะคะ <laughs> ขึ้นไปแล้วนู่น โอ้ยจำอ้าวจำอ้าวเลย ขึ้นไปแล้วนะคะน้องลักกี้ไม่อยากได้ล้อเล็กนะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ อ้าว ไปยืนอะไรตรงนั้นอีก จะลงมาอีกบ่ ฮะ ลักกี้ จะลงมาอีกเหรอ ว่ายังไง ยังสงสัยอยู่ น้องยังสงสัยอยู่นะคะว่าจะเอาหรือไม่เอานะคะ
โอ้
เอา
อ่า
อยากได้ล้อคืน แต่งมไม่ได้นะคะ
หาหลายวันแล้วไม่เจอเลย
เป็นยังไง จะลงมาอีกบ่
พรุ่งนี้ตอนเที่ยงพรุ่งนี้เที่ยง ตอนเที่ยงมาใหม่อากาศร้อนๆเดี๋ยวรอก็ลอย ไปไปไปพอพอแล้ว
ไปไปถ้าไม่ลงก็กลับ
เอา โอ้ย
ตอนเย็นๆวันนี้นะคะ ว่ายังไงคะ จะลงอีกเหรอคะ
จะลงไหม จะลงอีกไหม
ลักกี้
เอา สงสัย
สงสัยยังสงสัยอยู่นะ ยังสงสัยน้องลักกี้ยังสงสัยอยู่นะคะว่าจะลงจะลงมาเอาอีกหรือว่าจะกลับบ้านนะคะ เอา แล้วไปยืนอะไรตรงนั้น
นี้ตอนเที่ยงพามาอีก
ไปแล้ว สงสัยว่าเมื่อกี้จะลงแต่ไม่ลงก็ไปไปนะคะ น้องลักกี้ไม่อยากได้นะคะไปแล้วนะคะ น้องลักกี้จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ไม่อยากได้ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
อยากได้อยู่แต่หาไม่เจอ
นู่นนะคะน้องลักกี้นะคะเดินมาถึงเกือบถึงบ้านแล้วนะคะ
ไม่เจอครับไม่เจอ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยววันหลังไปเอาอีก
พรุ่งนี้ตอนเที่ยงก็จะไปอีกครับตอนเที่ยง
เฮ้ย
เอา
นี่น้องลักแก้วนะน้องน้องน้องลักแก้ว
แก้ว น้องแก้วจะไปหาด้วยเหรอ
น้อง น้องแก้วมณี
น้องแก้วอยากไปหาด้วยค่ะ
น้องแก้วจะลงไปเล่นน้ำกับพี่ลักกี้เหรอ ไปไม่ได้ค่ะ พ่อควานเอามาอยู่นะคะ
เอา เอา เย็นไป เย็น เอา เอานี่
แก้ว แก้วสวัสดีค่ะเร็ว แก้ว
เอา มีสองล้อ สามล้อหาไม่เจอ น้องแก้วจะออกเดินเล่นแล้วนะครับตอนนี้ จะพาน้องแก้วแบบน้ำก่อนลักกี้พอแล้ว โอเคเฮ้ย
เขากลัวพ่อควานเอาล้อรถนะคะนู่นเอาไปทางนู่นแล้วนะคะ
นะ โอ้
โอ้ นู่น
เอาเอา เอา
แล้วเราไปแนวขนมเราไปเอ็นเราอ่อนขนมสุดอ่ะ
ตอนนี้ก็พาน้องแก้วนะครับ ออกเดินเล่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับลักกี้บักแล้วนะครับเนาะน้องแก้วก็เดินต่อนะครับน้องแก้วมานี่นะครับ เดินต่อนะครับเฮ้ยนี่ แหมที่หน้าอยู่
บินมาให้บบินไปแม็กแล้วเนี่ย
โอ้ ตอนนี้ก็พาน้องแก้วนะครับ เดินเล่นนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ตามพ่อแม่ควานไปแล้วนะครับนู่นนะครับ ผม อ่ะเดินเล่นก่อนนะครับ น้องละแก้วมานี่นะครับ ได้กินกล้วยไปด้วยนะครับเนาะ ออกกำลังกายตอนตอนเย็นนะครับ เออ มามา ไปถูต้นไม้ก่อนนะครับนู่น <laughs> ไปถูต้นไม้นะครับ ผมน้องแก้วไปถูต้นไม้แล้วตอนนี้นะครับท่านนะครับ อ้าวคานคานคานก่อนคานก่อนครับ เมื่อกี้พาลักกี้ลงสระน้ำนะครับ ตอนนี้ก็พาน้องแก้วออกกำลังกายเหมือนกันนะครับนู่นนะครับ วันนี้ไม่ได้เดินด้วยกันนะครับ น้องแก้วกับน้องลักกี้นะครับ ผม เพราะว่าจะพานะครับลักกี้นะครับ ลักกี้ก็ไปอาบน้ำมาไปงมหาล้อรถก็ไม่เจอนะครับ วันนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ถึงคิวน้องแก้วมณีนะครับ ไปอาบน้ำไปอาบน้ำแล้วถูตอนนี้ก็ขอถูก่อนนะครับ ถูก่อนนะครับ ผมอ้าวถู ถู เรามีเสบียงไว้ให้น้องด้วยนะครับ เดินเล่นนะครับ ผม ไปมามา มาเร็วมามา มามา
มาเนี่ย
มาเร็วมา มา อ่ะมีกล้วยด้วยนะครับแม่ขวัญให้กินกล้วย กินไหมกล้วย
ไม่กินจะกินหญ้า
กินหญ้านะครับหากินหญ้านะครับกินถูต้นไม้ด้วยนะครับ <laughs> นี่ อ่ะ โอ้ยคัน คันใหญ่เลยนะครับคันใหญ่เลย มาเร็วมาเร็ว มา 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 ไป มา โอ้ไม่เนาะ มา มาเร็วมาเร็ว อ้าวกินกล้วยกับแม่ควานนะครับ แม่ควานป้อนนะครับตัวนี้ ไปนู่นแล้วนะครับลอยแล้วนะครับจะวิ่งไหมเนาะ วิ่งนี่เอาไม่อยู่ <laughs> วิ่งเร็วนะครับช้าง
นี่เราก็จ้างเขาปีน
ขอกินกล้วยหน่อยขอกินกล้วยหน่อย อ่ะกล้วยหล่นเก็บเอา มาเร็วมาเร็ว จะไปไหนครับน้องแก้วมณีแม่ควานจะพาไปไหนเนาะ
ดูสิสิ
โอ้ย สีนาฬิกาเลยเนาะ
นี่เราลองมา
อ๋อ โอ้ย พี่ไอ้อ๋อ คุณยกไอ
เดี๋ยว
ตามแม่ควานไปนู่นแล้วนะครับกิน กล้วยไปด้วยนะครับ เดินเล่นตอนเย็นนะครับหนองแก้ว เพราะควานปล่อยปล่อยดูนะครับอันนี้ลองปล่อยดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับน้องจะตื่นอะไรไหม ถ้าตื่นนี่วิ่งไปเลยเนาะ
อ้าว ที่ที่ที่น่ะที่ที่ ที่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปนู่นแล้ว มานี่แล้ว เดินเร็วนะ จะไปอาบน้ำนะครับพาน้องไปอาบน้ำ รู้สึกจะจะคิดถึงลักกี้นะครับ เมื่อกี้พาลักกี้ลงสระน้ำแต่วันนี้พาน้องแก้วไปอาบน้ำสายยางนะครับถ้าเล่นน้ำ ในสระก็กลัวจะวิ่งไปเลย <laughs> เพราะว่าไม่เคยลงนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับได้เห็นน้องแก้วนะครับลงเล่นน้ำนะครับผมในสระน้ำนะครับผม วันนี้ก็อาบน้ำสายยางไปก่อนเนาะน้องแก้วนี่นะครับ ก็ได้ออกกำลังกายแล้วตอนนี้นะครับตอนเย็นนะครับผม <coughs> เราก็ต้องพาเดินทีละเชือกนะครับพาอะไรพาสองเชือกก็ไม่ได้นะครับ ถ้าพาสองเชือกก็ต้องมีควานอยู่ด้วยนะครับผม ถ้าแบบลักกี้นี้ปล่อยได้นะครับเพราะควานก็ปล่อยตามสบายได้นะครับ น้องแก้วต้องมีควานอยู่ใกล้ๆนะครับเพราะน้องยังตัวเล็กอยู่นะครับอาจตื่นได้เนาะ นี่ไปนู่นแล้วจะกินน้ำแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะพาไปอาบน้ำแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แหม เจออะไร <laughs> เจออะไรเจอหมา กลัวหมาหรือเปล่าไม่กลัวเนาะ โอ้ย อาบน้ำก่อนนะครับน้องแก้ว นี่ถึงที่อาบน้ำของน้องแก้วแล้วนะครับผม เอา เอานี่ มาสิ โอ้ ตัก <coughs> หิวน้ำหิวน้ำ วุ้ยกลองเจนากรชุดเหรอ ป้า ดู ตรงนี้ก็มีช้างมาอาบน้ำเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับผมเนาะอ่ามาถูแล้วมาถูแล้ว มาถูก่อนมาถูก่อน ถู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  อ่าถูแล้วถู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 อ่าถูอ่าถูให้หายคันนะครับ ถูให้หายคันนะ <laughs> ตัวเล็ก ถูก่อนถูก่อนนะครับ อ่าเนื้อตัวก็จะได้สะอาดด้วยนะครับ เนื้อตัวก็จะสะอาดด้วยเนาะ อ่าถูก็ออกที่ไข่ออกด้วยนะครับ ผม อันนี้ให้แม่ควานอาบให้นะครับ ผมวันนี้ แม่ควานลองอาบน้ำให้ช้างหน่อยนะครับ น้องแก้วก็เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับ แต่ว่าจะ ตื่นหน่อยนะครับเพราะว่าช้างเล็กนะครับผมก็กลัวจะตื่น เสียงนกเสียงหมานะครับแบบนี้นะครับก็จะไม่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับผมก็พาเดินทุกวันนะครับ แต่ปล่อยยังไม่ได้นะครับต้องเดินเป็นเพื่อนด้วยนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนลักกี้เราจะปล่อยได้นะครับเนาะ ปล่อยเดินเล่นเองได้นะครับป้า
ยังให้ที่ถ่ายเลยฮะ โอ้
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาบน้ำก่อนนะครับนี่ให้แม่กวานนะครับ อาบน้ำ <laughs> ให้ นั่งลงให้แม่ควานอาบน้ำให้ก่อนนะครับตอนนี้นะครับยังไม่สะอาดเนาะ เอาอย่าเพิ่งไปน้องแก้ว อาบน้ำยังไม่เสร็จเลยนะครับอาบน้ำยังไม่เสร็จเลยนะครับผมเนาะ เนื้อตัวก็ยังมอมแมมอยู่นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม อ่าเสร็จได้ยังน้องแก้ว โอเคนะครับพอแล้วนะครับตอนนี้นะครับพอแล้วนะครับเดี๋ยวจะพากลับแล้วนะครับผม อาบน้ำเรียบร้อยนะครับเย็นสบายดีเลยนะครับวันนี้ได้ถูเนื้อเนื้อถูตัวด้วยนะครับ มาเล่นอะไรอีกนะเล่นแล้วเล่นอะไรเนี่ย มามา ค่ะแล้วค่ะสวยๆจ้า จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่หน่อยเร็วสวัสดีค่ะสวยๆ
จ้าเด้จ้าอีก
สวัสดีค่ะจ้า
เห็นกล้วยแล้วสวัสดี
อ่าสวัสดีค่ะได้กินกล้วยด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ตอนนี้ก็พาน้องกลับแล้วนะครับผมอาบน้ำเสร็จ กลับแล้วนะครับ เปลี่ยนทีแล้ว กินกล้วยไปด้วยนะครับมีเสบียงตุนด้วยนะครับน้องแก้ว มาเร็วมาเร็ว สวัสดีครับสวยๆจ๋าก่อนจ๋าก่อนแล้วจ๋า คันคันดูน้องแก้วคันนะครับตอนนี้ครับถูถูถูเอาถูถูอาถูก้นนะครับถูก้นคันคันนะดูความคันนะครับนี่นะครับขอถูหน่อยนี่ไม่มีที่ถูนะครับเอานอนเลยนอนนอนเอานอนเอานอนนอน <laughs> นอนเล่นนะดูน้องแก้วนอนเล่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับขอถูเอาเอาดึบกระดึบแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม นี่นี่นี่นอนเล่นก่อนนะครับความสนของน้องแก้วมณีนะครับผม โอเคเนาะ ได้ยังหายคันหรือยังหาหายคันแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณมากครับ